จุก
จุก
อิงคนลาว มันเด็ก เรียบยำจาง โดน ยำจางปิดอยู่ ดักเกี่ยวไอ้ตรงนี้แหละ ดำเยอะ ดำเยอะ
Bangun. Bangun, Mak.
Gunur.
โอนเวียงกันตี กูกันเปลี่ยง มันเปลี่ยนกูกันตี
กินแกงหน่อไม้ในป่าครับผม
เออ ปะ สมมติอ่ะ เป็นประมาณนั้นนึง
เป็นประมาณละ
Ê, mai lu lu, ê, mai này.
การวันต่อวันเกาะระมังยาก
Son, nó mơi tị son.
ถ่ายติ๊กๆ จับหนึ่ง
Này.
จับปลาห้ามหล่นนะ ถ่ายเมคนเมก็ดูยิ้มเม